สวัสดีครับ กลับมาติดตามสภาวะอากาศกับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำวันเสาร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับผมนายธนัท ธนาบูรณ์ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูอุณหภูมิต่ำสุดที่วัดได้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของเราเมื่อเช้านี้นะครับเฉียงเหนือจังหวัดมุกดาหารที่ สิบหกจุดสาม องศา ถัดขึ้นมาเป็นที่ สิบเจ็ดจุดศูนย์ องศาที่อำนาจเจริญ แล้วก็ สิบเจ็ดจุดเก้า องศาเซลเซียสที่บุรีรัมย์นะครับ ต่อมานะครับเราดูแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างยังคงปกคลุมไปด้วยบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นอยู่นะครับ ซึ่งส่งผลให้ลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของเราก็ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้า ลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนการคาดหมายอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิสูงสุดในช่วงบ่ายวันนี้อยู่ในช่วง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้คาดว่าอยู่ในช่วง สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ และกลับมาติดตามสภาวะอากาศกันอีกครั้งในช่วงบ่าย สำหรับเช้านี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน